มื้อนี้พากินผัดไทยจ้ะพี่น้อง ผัดไทย เดี๋ยว ผัดไทยกุ้งสดค่ะ วันนี้เจ้ยกินวุ้นเส้นค่ะ พิกัดโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด อร่อยมาก อืม พี่ตักแนะนำค่ะ น้องสาวแนะนำร้านยายโผมันมาตุ กล้วยยายโผ
บ้านสวนยายผุ
บ้านสวนยายโผมันมาอือคือแสบอันนี้ขนาดบ่ท่านบีบบักนาวขนาดบ่ท่านได้ใส่ถั่วปนน้ำตาลบีปน คืออร่อยมาก น้องสาวแนะนำก็เลยมากินค่ะ เป็นรสชาติผัดไทยแบบว่า ผัดไทยแท้ๆผัดผัดไทยแบบ ผัดไทยน่ะ คือแสบแห้งอ่ะ นี่ แสบแห้ง บรรยากาศน่านั่งตู้เห็นเขาเจ้าเบิ้งรอบๆนะแบบบรรยากาศน่านั่งแห้ง อืม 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 ในหนึ่งจานก็จะมีเกี๊ยวมาให้ด้วย ค่ะ คือแบบ อร่อยมาก อร่อยมาก คนผัดน่ะ เป็นผู้ชาย ซื้อเอ็ดดี้ยังบ่มีเมีย ถามมาแล้วเรียบร้อย <laughs> อืม ได้กุ้งสามตัวเยอะบ้า จานนี้ห้าสิบบาทมาตุก
แม่น
ผัดได้กุ้งห้าสิบบาท คือจานนี้คือห้าสิบบาทค่ะ นี่นะ โอ้ คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วอร่อยมาก จะบอก อืม กินก็มันจางเนาะ สวยปะ ตำเกาเหลาค่ะ ชื่อตำเสดิร์ดคืออันพี่น้องพลทองอ่ะ รู้จักกันดีตำเสดิร์ดตรงข้ามกันนะคะ คนตำเป็นทอมน่ารักมาเสิร์ฟเอง ไม่รู้ว่าโสดหรือเปล่านี่ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องสืบ แต่อร่อยมากค่ะซีมแล้ว อืม อยู่ตรงข้ามกันค่ะ เรามากินผัดไทยเราก็สั่งส้มตำเรามาไปกินส้มตำก็สั่งผัดไทยไปเขาจะน่ารัก เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ค่ะ แซ่บนัว ถาดนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ขนาดหมูกรอบบ่กินหรอกสิกินผัดไทย <laughs> บ่ซี่หมอมบ่สนใจ เพราะว่าผัดไทยนี่แซ่บ มาร้านนี้แนะนำผัดไทยค่ะคะน้าหมูกรอบไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเพราะว่าไม่กิน จะกินผัดไทย คืออร่อยมาก โอ้ยโหดนะ โบดหลายเห็นทั้งวันต่อกับหูจักสันติ เรื่องแอบตาม แซ่บพี่สองแซ่บ แซ่บแบบ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยคือภูมิใจแนะนำมากถ้าใครอยากกินผัดไทยที่เป็นรสชาติผัดไทยต้องมาร้านนี้ค่ะ บ่ได้จ้างจักบาทเด้อสิวา
เป็นนาแฟนครับ
เบ้าพื้นก็เบ้าพื้นแห้งแห้ง เบ้าพื้นห้อง
ว่าท่านได้หันหน้าไป
ขอบคุณจ้า นักอ่อมมันนั่นมันบ่บ่แม่น อ๋อบ่แม่น
นี่ละลูก
ขอบคุณค่ะ
แม่บังจูมือเลยถ้ากินอย่างจะหนูเด้อ
โอ๊ยมันนี่กับซีโร่กินมันนี่เหรอคะคุณแม่
ลงลูกลงให้แม่นี่แม่โพยายโพยายโพแต่
เอาแม่อันนี้แม่อันนี้บอกยายโผ ว้ายยายโผมานี่ก็ได้ยายโผ
ไม่ได้แต่งตัว
โอ๊ยแม่รอดแล้วแล้ว
ยายโพยายอายยายเจ้ย
อันนี้คือยายโผ อันนี้คือเจ้าของร้านคือผัดไทยอร่อยมากคะน้าหมูกรอบอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ว่าอันนี้คืออร่อยมากคือกินอันนี้แม่เสื้อประมาณสั่งอันนี้มาบอกกินเลย
ทำไมหนูสวยจังเลย
แม่ก้อนมันเกิดมาสวยอะเนาะ
โอ้ยบ่เลยเห็นแต่ยินสู้ตูมแม่ว่าว่าว่าแบบ
อ้า
รวยรวยอู้เป็นตาแซ่บแท้มื้อไหน
แม่ ที่จะมีคนเรียบร้อยได้นี่
มื้อไหนเธอกินข้าวไม่ได้แต่กินข้าวไหล กินแกงผักขี้เหล็กแน่เฮ็ดนั่นนี่แน่โอ้
จ้า
ยทำไมเธอ
แม่แซ่บ